พบว่ามีการเอาเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี มาแอบค้าประเวณี
อืมค่ะ
แล้วจับได้แบบคาหนังคาเขาเลยคุณผู้ชมครับพอได้มานั่งคุยกับเด็กเนี่ยมันมีเรื่องสลดใจเกิดขึ้นที่ต้องมาทำงานขายบริการก็เพราะว่าติดหนี้เจ้าของร้านคาราโอเกะ
อา
เอาเงินไปรักษาคุณแม่ที่ป่วยครับ นี่ครับเป็นภาพตอนที่ชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองเข้าไปที่ร้านคาราโอเกะแห่งหนึ่งย่านลาดปลาเค้านะครับไปเจอพนักงาน3คนมีคนแสดงตัวเป็นเจ้าของร้านชื่อว่านางสาวจุธารัตน์อายุ33ปี นี่คือจุดแรกที่เป็นร้านคาราโอเกะถ้าดูเผินๆเนี่ยมันก็เหมือนร้านคาราโอเกะทั่วไป
ค่ะ อา
นะเปิดเพลงอาจจะไฟแบบมัวๆหน่อย สุดท้ายขยายผลไปอีกหนึ่งจุดครับเป็นอพาร์ตเมนต์ที่อยู่ห่างจากร้านเนี่ยไม่ถึง100 เมตรไปเจอเหยื่อที่เป็นเด็กหญิงสาวอายุ15 ปี2คนสาวประเภท2อายุ16 ปีอีก1คน ทั้งหมดอยู่ในห้องกับสายลับของเจ้าหน้าที่ คือเป็นการล่อซื้อครับเหตุการณ์ในครั้งนี้ติดต่อขอซื้อบริการทางเพศกับทางร้าน มีคนจัดแจงให้ดิบดีเลยคุณจ้อยพาเดินจากร้านคาราโอเกะมาที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้แล้วก็เปิดห้องแต่ไม่รู้ครับว่าไอ้คนที่มาขอเปิดห้องเนี่ยคือสายลับของเจ้าหน้าที่
อืม ค่ะ
พอสายลับอยู่กับตัวเด็กที่ตกเป็นเหยื่อ แน่นอนครับหลักฐานมันคาตาก็คุมตัวได้ได้ข้อมูลมา มีข้าราชการมาใช้บริการที่นี่ด้วยนะครับ
อา
ซึ่งเดี๋ยวจะต้องขยายผลต่อแน่นอนนะคุยกับเด็กที่เป็นเหยื่อครับเขายอมเปิดใจเล่าให้ฟังว่าที่ต้องมาทำงานให้กับร้านคาราโอเกะร้านนี้ก็เพราะว่าเป็นหนี้กับทางเจ้าของร้าน เอาเงินไปรักษาคุณแม่ที่ป่วยแล้วเจ้าของร้านก็คิดดอกเบี้ยอัตราร้อยละ10ต่อวัน
อื้อฮือดอกเบี้ยโหดนะเนี่ย
ร้อยละ 10 ต่อวัน ดอกเบี้ยโหดมากคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ดอกเบี้ยโหดไม่พอนะ ต้องโดนหักค่าดื่มค่าดิ้งค่าตัวอีก
โอ้โฮ
80% แล้วน้องเขาจะเหลือเงินกี่บาทกันล่ะเนี่ย จริงๆมันผิดตั้งแต่ต้นแล้วที่มารับ ขายบริการทางเพศ
อืม
ถูกไหมฮะแต่จำยอมต้องทำเพราะว่าเป็นหนี้เจ้าของร้าน
ค่ะ
ดอกเบี้ยก็โหดหักค่าดื่มค่าตัวอีกสุดท้ายแล้วเดี๋ยวต้องแยกเด็กออกมาครับไปส่งที่คุ้มครองบ้านพักเด็กก่อนฟื้นฟูสภาพจิตใจแล้วก็ขอข้อมูลจากเด็กเพิ่มเติมในมุมของเจ้าหน้าที่ที่ไปตรวจสอบเมื่อคืนนี้ครับเขาบอกเลยว่า มีการติดต่อให้เด็กมาขายบริการทางเพศแบบนี้มาหลายเดือนแล้ว แล้วเด็กส่วนใหญ่ บ้านเกิดเดียวกับเจ้าของเนี่ยแหละนะเหมือนเอาเด็กที่รู้จักมักจีกัน
อืม
มา บางคนถูกบังคับให้ยืมเงินเพื่อที่จะเป็นหนี้
โอ้โฮ
บังคับให้ยืมเงินเพื่อจะเป็นหนี้
แล้วก็ต้องพานทำงานเพื่อใช้หนี้
ใช่เลยนะดอกเบี้ยก็โหดหักค่าหัวก็แพงลองฟังเพิ่มเติมดูฮะ
เออ
ก็ปรากฏว่าเราพบว่ามีเด็กที่อายุ 15 ปี 2 คนนะครับ แล้วก็เด็กอายุ 16 ปี 1 คน นะฮะซึ่งเป็นเด็กสาว 2 คนนะครับอีกคนเนี่ยเป็น สาวประเภท 2นะครับที่อายุ 16 นะครับคือเด็กให้ ข้อมูลกับสายลับนะครับว่าเด็กเนี่ยมาจากต่างจังหวัด แล้วก็มีการติดหนี้ทางร้านนะครับเพื่อที่จะ ให้เอาเงินไปรักษาแม่นะครับแล้วก็ทางร้านเนี่ยเรียกอัตราดอกเบี้ยใน10%นะครับเท่าที่น้องบอกคือ10%ต่อวันคือ
คือถ้าข้อมูลที่เด็กให้กับสายลับทั้งหมดนี้เป็นความจริงเจ้าของร้านคาราโอเกะนี่ ทำงานบนหลังคนเลยนะแล้วก็เล่นกับความลำบากของเด็กที่ต้องการเงินไปรักษาแม่ก็เลยบังคับให้เด็กมาขายตัวนะครับ
อืม ใช่
โดนดำเนินคดีแน่นอนนะครับฐานความผิดเป็นธุระจัดหาเด็กอายุมากกว่า 15 ปีเพื่อไปการค้าประเวณีแล้วก็เปิดสถานบริการโดยที่ไม่รับอนุญาตครับส่วนเจ้าของอพาร์ตเมนต์จุดที่เปิดห้องให้เด็กไปขายตัว ก็จะมีความผิดเช่นกันนะครับข้อหาประกอบธุรกิจโรงแรมโดยที่ไม่รับอนุญาตแล้วจะเข้าข่ายความผิดฐานสนับสนุนสมคบกันค้ามนุษย์หรือไม่เดี๋ยวต้องขยายผลต่อว่าเขารู้เห็นเป็นใจด้วยหรือไม่นะฮะ
ค่ะ